เลยแบบนี้
โอ้เฮ็ดหยังล่ะคุณแม่
หลังแดง
ข้ามแตงมึงทั่วบ่ครับ
แม่นค่ะ
โอ้ยด่างมึงแตงเป็นพี่น้องเลย แตงก็งามได้นี่
แดงก็จนเป็นหน่วยอยู่เนาะเอ้ย
คือเศษอินทรีย์วิถีพอเพียง สามสิได้ขึ้นข้างก็จนเฒ่าปันคนครับพี่น้องผม อันแนวมันขึ้นข้างนี่พี่น้องจังขึ้น อันต้นน้ำหมากรากไม้คือคือกัน คนคือกันเด้พี่น้องเอ้ย หางผู้บ่ขึ้นข้างก็บ่ขึ้นเด้พักแต่กระเดี่ยวดันน่ะกระเดี่ยวคือเก่านะ หางเถื่อคิดอยากยันใส่น้ำพุ่นนี่หางเถื่อก็ได้ <coughs> บ่ได้ว่าไผเด้อนี่เด้อเว้าสู่ฟัง <laughs> มันหมายความว่าซั่นนะความหมายว่า อืม ต้นไม้ต้นไหลแนวมันขึ้นก็ขึ้นแนวบ่ขึ้นข้างบ่ขึ้นข้างคนคือกันล่ะ หาคนก็จำเป่าปีสิหูกล้วยที่ได้เห็นเขาเฮ็ดอยู่ก็เจ้ยเตยเว้ยอยู่สิก็มีเด้พี่น้องเอ้ย
แดงเป็นหน่วยละเว้นบ่พี่
อืม นั่นบักแตงก็เป็นหน่วยได้บาด จักหน่อยก็ จอกๆมานี่ก็สิได้ตำย้อนเด้พี่น้องเอ้ย
เป็นนั่นดิ
นั่น บอกว่าพ่อใหญ่ดาบสร้างภาพบ่ว่าโอ้ยสร้างภาพใครก็สร้างได้ครับ แต่ว่าอยู่ที่ว่าใครจะเนียนกว่ากัน <coughs> บ่ค่อยมักเว้าปานใดครับอยู่บ้านอยู่โรงพักก็มีหน้าที่เว้ากับหยองหมู่เฮ็ดงานเด้พี่น้องบ่มีหน้าที่หลายเด้พ่อดาบก็ได้ <sighs> เอาซะเนาะส่ำนี้เนาะเอาน้อยๆเนาะมื้อนี้น้อยๆเข้มๆ